คราวนี้เรามาดูแบบหัดในเรื่องของพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ ข้อแรกทรงกลมนะ ทรงกลมรัศมี 7 เซนติเมตรนะคะให้โจทย์ให้รัศมีมาละ คือ r เท่ากับ 7 จะมีพื้นที่ผิวอันนี้ตรงตัวเลยนะคะ เขียนสูตรเลยค่ะ พื้นที่ผิวสูตรก็คือ 4 พาย r กำลังสองนะคะ ฉะนั้นจำไว้เอาวงกลม 4 แผ่นไปแปะ ทรงกลมมันก็คือพื้นที่ผิวของทรงกลมนั่นเองนะคะ 4 คูณพายคือ 22 ส่วน 7 เนาะ r คือ 7 กำลังสองนะคะ เราก็คิดเลขเนาะ นี่ตัด 7 ไปตัวหนึ่ง ฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 4 คูณ 22 แล้วคูณ 7 เนาะ เป็น 616 นะคะ หน่วยเป็นพื้นที่เป็นตารางนะคะ ก็เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ cm กำลังสอง ต่อไปข้อที่2นะคะ ทรงกลมตันลูก1มันถูกแบ่งออกเป็น2ซีกนะ มันก็เหมือนแบบแตงโมถูกผ่าครึ่งเนาะ ฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะ ผ่าออกมา เขาบอกว่าได้พื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดก็คือพื้นที่วงกลมตรงนี้นั่นเอง คือพื้นที่ส่วนนี้เนาะ ส่วนที่เป็นหน้าตัดตรงนี้นะคะ นะ มันคือพื้นที่วงกลมเนาะ พื้นที่หน้าตัด เราเข้าเลยค่ะ พื้นที่หน้าตัด เท่ากับ 616 เนาะ ฉะนั้นเราเข้าสู่พื้นที่หน้าตัดคือพื้นที่วงกลมพาย r กำลังสองเท่ากับ 616 ฉะนั้น เราจะสามารถหา r ออกมาได้นะคะ อันนี้โจทย์ไม่ได้ให้รัศมีตรงๆ แต่เราสามารถหาได้จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ เราก็แทนค่าไป ฉะนั้น 22 ส่วน 7 r กำลังสองเท่ากับ 616 r กำลังสองก็เป็น 616 คูณ 7 หารด้วย 22 นะคะ ฉะนั้น r กำลังสองก็เป็น เอา 6 22 ตัดเนาะ ก็จะเป็น 100 r กำลังสองได้ 196 นะคะ ฉะนั้น r จะเป็น 14 14 14 196 นะคะ ได้รัศมีแล้ว คราวนี้เรามาหาพื้นที่ผิวทรงกลมนี้เลยค่ะ สูตรพื้นที่ผิวทรงกลม พื้นที่ผิว ก็คือ 4 พาย r กำลังสอง 4 คูณ 22 ส่วน 7 คูณ 14 กำลังสองนะคะ ฉะนั้นเราก็ตัดทอนเนาะเอามาคิดเลขนะคะ จะเป็น 2,464 นะคะ หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ทรงกลมอันหนึ่งมีพื้นที่ผิว 5,544 นะคะ โจทย์ถามหาเส้นรอบวง การหาเส้นรอบวง เส้นรอบวงสูตรคือ2 พาย r เนาะ ฉะนั้นต้องหา r ให้ได้ แต่โจทย์ไม่ได้ r มาตรงๆ ฉะนั้นให้มาแบบนี้นะคะ เราก็มาดูเลยค่ะ จากพื้นที่ผิว เท่ากับ4 พาย r กำลังสอง นะคะ ฉะนั้นพื้นที่ผิวมันก็คือ4 พาย r กำลังสองโจทย์ให้มาแล้วมันคือ 5 5 4 4 นะคะ แทนค่าไปค่ะ4คูณ22ส่วน7คูณ r กำลังสองเท่ากับ 5544 ฉะนั้น r กำลังสองเท่ากับ 5544 คูณ 7 ส่วนด้วย4คูณ22 นะคะ ฉะนั้น r กำลังสองจะเท่ากับ เอา 5,544 คูณ 7 หาร 88 เนาะ คิดมาแล้วจะเป็น 441 นะคะ จำได้ไหมเอ่ยระยกกำลังสองได้ 441 นะ r ก็คือ 21 นั่นเองนะคะ ก็โจทย์หาเส้นรอบวงเนาะ เราเข้าสู่เส้นรอบวงนะคะ เส้นรอบวง สูตรคือ2 พาย r แทนค่าเลยค่ะ2คูณ22ส่วน7 r เราคือ 21 อันนี้ตัดไปก่อนได้ 3 ฉะนั้นมันคือ2คูณ22คูณ3เป็น 264 นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ความยาวเป็นเซนติเมตรเนาะ โอเค ต่อไปข้อ 4 นะคะ ทรงกลมอันหนึ่งมีพื้นที่ผิว 784 พาย จะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง อันนี้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้ให้ r มาตรงๆ ฉะนั้นเราเอาจากพื้นที่ผิวเลยค่ะ พื้นที่ผิวเท่ากับ 784 พายใช่ไหมคะ เราก็แทนค่าสูตรพื้นที่ผิวก็คือ 4 พาย r กำลังสอง 784 พาย ฉะนั้นเราตัดทอนนะคะ พายตัดพายไปก่อน r กำลังสอง เอา 784 เอา 4 ไปหาร ฉะนั้นพอเราหารออกมา 784 หาร 4 เนาะ มันจะได้ 196 นะคะ ฉะนั้น r ก็คือ 14 นั่นเอง โจทย์หาเส้นผ่านศูนย์กลาง อันนี้ง่ายเลยเส้นผ่านศูนย์กลาง มันคือ 2r เนาะ ก็เท่ากับ2คูณ14 นะคะ จะเท่ากับ 28 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะข้อ5อ่ะหลังคาแห่งหนึ่งเป็นรูปครึ่งวงกลม เนาะ มีเส้นรอบฐานอ่ะสิ่งที่โจทย์ให้มาเส้นรอบฐานเส้นรอบฐานตรงนี้เส้นรอบฐานคือ2 พาย r นะเขียนไว้ก่อน เท่ากับ176ฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราจะมาหา r ได้อันดับแรกนะคะอ่ะมิหา r ก่อนละกัน จากสิ่งที่เขาให้มาคือ2 พาย r เขียนใหม่ดีกว่า เส้นรอบฐานนะคะเส้น รอบฐาน เท่ากับ176ฉะนั้นเราแทนสูตรค่ะ2 พาย r เท่ากับ176ฉะนั้นเราก็แทนค่าไปนะคะ2คูณ22ส่วน7คูณกับ r เท่ากับ176ฉะนั้นเราจะหา r ได้7หารอยู่ ย้ายมาคูณนะคะ2กับ22มันคูณอยู่ย้ายมาหาร ฉะนั้น r ของเราคือ28อ่ะเราได้ r ละเป็น28ต่อไปเขาบอกอะไรเราอีก ต้องการทาสีหลังคา การทาสีหลังคาแสดงว่าเราจะต้องหาพื้นที่ของหลังคาก่อนหลังคานี้เป็นรูปครึ่ง ทรงกลมใช่ไหมคะฉะนั้นเราเข้าสู่ พื้นที่ผิว ของ หลังคา มันคือครึ่งทรงกลมเนาะมันก็คือครึ่งนะคะก็คือ4 พาย r กำลัง2แต่หารด้วย2เนาะซึ่งมันก็คือ2 พาย r กำลัง2นั่นเอง เพราะเป็นครึ่งทรงกลม เราก็มาแทนหาค่าก่อน2คูณ22ส่วน7คูณ r คือเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้เราหามาแล้ว28กำลัง2ฉะนั้นเราก็จะได้คิดเลขเลยนะคะเป็น 4,928 หน่วยของเราคือ พื้นที่ผิวเนาะตารางเมตรนะคะ ตารางเมตรนะคะเมตรกำลังสองนะอ่ะเราได้ละพื้นที่ผิว ฉะนั้นเราก็มาเทียบก่อนค่ะเขาบอกมาว่า ใช้ 4,000 ลูกบาศก์เซนต่อพื้นที่1ตารางเมตรเราก็ไปหาก่อน ว่าพื้นที่ของเรามัน4928ตารางเมตรใช่ไหมเราจะต้องใช้สีเท่าไหร่เราเทียบก่อนนะคะ ก็บอกว่า 4,928 ตารางเมตรเนี่ยใช้สี 1,000 เนาะ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะถ้าเกิด ขอโทษ1เมตรดิ1ตารางแป๊บนึง1ตารางเมตรนะคะใช้สี 1,000 ลูกบาศก์ถ้า หลังคาของเรานะคะ 928 ตารางเมตร เราจะใช้สีเท่าไหร่ก็เทียบอย่างคูณไปนะคะ 4928 คูณ 1,000 จากนั้นมันก็คือ 4928000 4,900,000 4,928,000 นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แต่อันนี้เขาถามลูกบาศก์เมตร ฉะนั้นเราก็ต้องแปลงหน่วยทีหนึ่งว่าถ้า1ลูกบาศก์เมตรเนาะเท่ากับนี่ต้องรู้นะ1ล้านลูกบาศก์เซนนะคะ ฉะนั้นเราก็ไปแปลงก่อนว่าถ้า1ล้าน 1ล้าน 1ล้านลูกบาศก์เซนนะคะ1ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนะ มันจะเท่ากับ1ลูกบาศก์เมตร ฉะนั้นถ้า 4928000 เนาะก็คือ4ล้าน9เนี่ยลูกบาศก์เซนจะเท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร ก็เอา1ล้านไปหารนะคะ มันก็คือ 4928000 หารด้วย1ล้านนั่นเอง เกิน หารด้วย1ล้านนะคะ ก็จะเท่ากับ 4.928 นะคะ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองก็คือ4ที่ต้องใช้นะคะ ข้อนี้ต้องรู้หน่วยนิดนึงนะคะ ข้อ 6 นะคะเขาบอกว่าถ้าขยายทรงกลมให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น10เท่าของเดิมอ่ะเรามาดูก่อนเราทรงกลมอันนี้นะกับอีกลูกหนึ่งมันขยายเป็น10เท่าเลยอะก็ R เราใช้ R ก็ได้ค่ะ R เพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น10เท่า ก็เราใช้ R ก็ได้ R สมมติ R ของเราเป็น R ส่วนถ้ารูปที่เราขยายเป็น10เท่าเราใช้เป็น 10R แล้วกันเนาะ R เราจะเป็น 10R นะคะ ฉะนั้นเขาถามว่าพื้นที่ผิวของทรงกลมใหม่เนี่ยจะเป็นกี่เท่าของพื้นที่ผิวทรงกลมเดิม ฉะนั้นเรามาหารูปแรกก่อน พื้นที่ผิว เราเข้าสู่พื้นที่ผิวค่ะ พื้นที่ผิวเท่ากับ4 พาย r กำลังสองมันก็คือตัวนี้นั่นเอง เพราะว่า r เราก็ใช้เป็น r ปกติ ต่อไปอันนี้รูปที่ขยายแล้วนะ พื้นที่ใหม่นะ พื้นที่ผิวรูปใหญ่นะคะ ก็จะเป็น4พายแต่ r ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 10r แล้วทั้งหมดกำลังสองนะคะ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่า4พายตรงนี้10กำลังสองเป็น100เนาะ100 r กำลังสองฉะนั้นเราจัดใหม่ ก็จะเป็น100คูณด้วย4พาย r กำลังสอง ซึ่งเราเห็นไหมคะ ถ้าเราเทียบกับรูปเดิม รูปเดิมมัน4พาย r กำลังสองรูป2มัน100เท่าเนาะ100คูณ4พาย r กำลังสองฉะนั้น ลูกทรงกลมใหม่นะคะ ที่ขยายใหญ่ก็จะเป็น100เท่า ของเดิมนะคะ